และในการเลือกตั้งเมื่อเช้านี้ค่ะ เราได้มีการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารพรรคทั้งหมดเป็นจำนวน 23 ท่าน และเราก็ได้ผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว เดียจะขออนุญาตประกาศผลอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ หัวหน้าพรรคเพื่อไทย คุณแพทองธาร ชินวัตร รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจำนวน 6 ท่าน ท่านแรก รองศาสตราจารย์ ดร.ชูศักดิ์ ศิรินิล คุณจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ คุณโอชิต เกียรติก้องชูชัย คุณจิราพร สินธุไพร คุณพงศ์กวิน จึงรุ่งเรืองกิจ คุณเผ่าภูมิ โรจนสกุล ตำแหน่งเลขาธิการพรรค คุณสรวงศ์ เทียนทอง ตำแหน่งรองเลขาธิการพรรคจำนวน 3 ท่าน ท่านแรก ทันตแพทย์หญิงศรียาดา ปาริมาพันธ์ ท่านที่สอง คุณรินทิพร วรินทร์วัชรโรจน์ และท่านที่สาม คุณสรัน ทิมสุวรรณ ตำแหน่งเหรัญญิกพรรค คุณทวีศักดิ์ อนัคพันธ์ ตำแหน่งนายทะเบียนสมาชิกพรรค คุณณณัฐ หงชูเวช ตำแหน่งโฆษกพรรค คุณดนุพร ปุณกัน และคณะกรรมการบริหารพรรคตามรายชื่อดังนี้ค่ะ ท่านแรก คุณธีรรัตน์ สำเร็จวานิช คุณวรวงศ์ วรปัญญา คุณพัชระ จันทระรวงทอง คุณนิกร โสมกลาง คุณทิติวัฒน์ อดิศรพันกุล คุณจเด็ด จันทรา คุณพลนชชา จักรเพชร คุณชนินทร์ รุ่งธนเกียรติ และคุณสรัสนันท์ อนพพร ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ของพรรคเพื่อไทยจำนวน 23 ท่านค่ะ ทุกท่านคะ พรรคเพื่อไทยเราไม่ได้เป็นแค่เพียงพรรคการเมือง แต่เรายังเป็นสถาบันทางการเมืองที่ประกอบไปด้วยบุคลากรและนโยบายต่างๆที่เราจะขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้าและต้องการที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นณตอนนี้ค่ะพรรคเพื่อไทยยังทำหน้าที่ในฐานะแกนนำรัฐบาล การทำงานของเราอยู่บนความคาดหวังของพี่น้องประชาชน โจทย์ของเราค่ะคือการบริหารประเทศและรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน แต่ในขณะเดียวกันนะคะ นับจากนี้ และไปอีก 4 ปีข้างหน้าพรรคเพื่อไทยยังคงมีความมุ่งมั่นที่จะรับใช้พี่น้องประชาชน เปลี่ยนแปลงประเทศให้ดีขึ้น เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับความท้าทายใหม่ๆ โจทย์ใหม่ๆ เรา จึงต้องมีผู้ถือธงนำพรรคที่เป็นบุคคลที่จะสามารถหลอมรวมจิตใจและสร้างความเป็นเอกภาพให้กับสมาชิกพรรคเพื่อไทย เพื่อไทยเราค่ะเป็นสถาบันที่เข้มแข็งที่จะทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนในการเป็นรัฐบาล และผู้ที่จะถือธงนำพรรคต้องเป็นคนรุ่นใหม่ เป็นสัญลักษณ์แห่งอนาคตของพรรค เป็นคนที่เข้าใจสายธารแห่งความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และพร้อมที่จะรับมือกับความท้าทายและโจทย์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคต หากใครจำกันได้ค่ะเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม ปี 64 ที่จังหวัดขอนแก่น พรรคเพื่อไทยได้มีการเปิดตัวคุณแพทองธารชินวัตรในฐานะประธานที่ปรึกษาคณะการมีส่วนร่วมและนวัตกรรม และเมื่อวันที่ 20 มีนาคม ปี 65 พรรคเพื่อไทยได้จัดกิจกรรม ครอบครัวเพื่อไทยบ้านหลังใหม่หัวใจเดิมที่จังหวัดอุดรธานี ณ วันนั้นค่ะเราได้มีการเปิดตัวคุณแพทองธารชินวัตรเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและได้กล่าวเอาไว้ว่าตั้งใจนำพรรคเพื่อไทยไปสู่การปรับตัวให้ทันกับความต้องการของพี่น้องประชาชนที่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย และในวันที่ 5 เมษายน ปี 66 พรรคเพื่อไทยได้เปิดตัวคุณแพทองธารชินวัตรในฐานะหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย และในวันนี้ 27 ตุลา 2566 วันเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ของพรรคเพื่อไทย คุณแพทองธารได้รับความไว้วางใจจากสมาชิกพรรคเพื่อไทยให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ทุกท่านจำวลีนี้ได้ไหมคะ ฤดูกาลใหม่ของต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนี้มาถึงแล้วพรรคเพื่อไทยจะต้องอยู่อย่างแข็งแกร่งและอยู่รอดเพื่อจะได้เป็นความหวังอันทรงพลังของพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่ง จากประธานที่ปรึกษาคณะการมีส่วนร่วมและนวัตกรรม จากหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยสู่วันนี้ในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแพทองธารชินวัตรค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านนายกรัฐมนตรี ท่านสมาชิกพรรคเพื่อไทยทุกท่านที่อยู่ณที่นี้และที่รับชมอยู่ทางบ้าน พี่น้องประชาชนที่รับชมไลฟ์สดอยู่ณขณะนี้ พี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่าน ดิฉัน ต้องขอขอบคุณสมาชิกพรรคเพื่อไทยทุกท่าน ที่ มอบความไว้วางใจให้กับดิฉัน ได้มาดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะนี่ไม่ใช่เป็นเพียงการส่งต่อภารกิจทางด้านอุดมการณ์ค่ะ แต่เป็นการเชื่อม ความเชื่อมั่น ความมั่นคง ความศรัทธา เชื่อม การต่อสู้ของทุกคนเข้าด้วยกันอีกครั้งค่ะ ในฐานะของพรรคเพื่อไทย เราผ่านอะไรกันมาเยอะมากๆค่ะ เราเป็นพรรคการเมืองที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด และเราก็ยังเป็นพรรคการเมืองที่ถูกกระทำมากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยเช่นกัน ดิฉันนะคะ เติบโตมาอยู่ในแวดวงของการเมือง ได้สังเกต ได้ใกล้ชิด ทำให้ดิฉันได้เรียนรู้อะไรมากมายค่ะ ต้องขอขอบพระคุณ ท่านดร.ทักษิณชินวัตร คุณพ่อ ที่ทำให้ดิฉัน ได้เห็นถึงความตั้งใจ เห็นถึงอุดมการณ์ของท่าน และทำให้ดิฉันได้เรียนรู้ ได้ใกล้ชิด และที่สำคัญได้เป็นแรงบันดาลใจ ที่สำคัญของดิฉันในการดำรงชีวิตค่ะ ดิฉันรู้ดีค่ะว่าภารกิจนี้ เป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่และสำคัญมากๆ โดยเฉพาะบริบทของการเมืองที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในทุกๆวัน แน่นอนค่ะ ดิฉันมั่นใจ ว่า เรามีบุคลากรที่มีความสามารถสั่งสมประสบการณ์มาตั้งแต่ตอนที่เรายังเป็นไทยรักไทย จนถึงเพื่อไทยในปัจจุบัน เราจะทำพรรคเพื่อไทยให้พัฒนาขึ้นอย่างไม่หยุดยั้งเช่นกันค่ะ จากการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา ทำให้เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ ทีมคณะบริหาร ของพรรคเพื่อไทยทีมใหม่นี้ จะต้องถอดบทเรียน ทบทวนการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว เพื่อทำให้ดีขึ้น เพื่อที่จะนำพรรคเพื่อไทยของเรา ให้กลับไปยืนอยู่ในใจของพี่น้องประชาชน ในฐานะพรรคการเมืองอันดับหนึ่งอีกครั้งอย่างยั่งยืนค่ะ ตลอดระยะเวลา 2 เดือนที่ผ่านมา ภายใต้รัฐบาล ภายใต้การนำของท่านนายกเศรษฐา ก็เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วค่ะ ว่าการตัดสินใจจัดตั้งรัฐบาลในวันนั้น เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุด มีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการลดค่าไฟ ค่าน้ำมัน การปรับลดค่าโดยสารรถไฟฟ้าเป็น 20 บาทตลอดสายที่เริ่มทำขึ้นแล้วในบางสาย การเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญ การให้ภาคเอกชน คนรู้จริงเข้ามาพัฒนาในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยอย่างจริงจังเป็นครั้งแรก การนำร่องใช้บัตรประจำตัวประชาชนเพื่อรักษาพยาบาลในโครงการ 30 บาทรักษาได้ทุกที่ การรับมือกับวิกฤตอย่างทันท่วงทีช่วยคนไทยให้กลับบ้านในสถานการณ์สงครามในตะวันออกกลาง การกลับไปเจริญสัมพันธไมตรีกับการทูตกับนานาประเทศ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในระยะเวลาเพียง 2 เดือนเท่านั้นค่ะ ก็สามารถสร้างโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนและประเทศของเราอย่างมากมาย และดิฉันมั่นใจค่ะ ว่า 4 ปีต่อจากนี้ก็จะมีโอกาสเพิ่มขึ้นให้กับประเทศของเราอย่างแน่นอนค่ะ พรรคเพื่อไทยจะยังคงสานต่อภารกิจสำคัญคือการยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน ทางด้านความเป็นอยู่ สิทธิเสรีภาพ อย่างที่เราทำมาต่อเนื่องตลอดระยะเวลา 25 ปี ด้วยรากฐานที่มั่นคงและแข็งแรง เรามีวันนี้ได้เพราะผู้ใหญ่ในพรรคของเราค่ะ ที่ช่วยกันรดน้ำพรวนดิน ให้ต้นไม้ต้นนี้แข็งแรง และมีรากฐานที่มั่นคง ตัวดิฉันเองมองเห็นได้ชัดเจนขึ้น มองได้ไกลขึ้น ก็เพราะผู้ใหญ่ทุกท่านที่ได้ร่วมกันสร้างไว้ค่ะจากนี้ไปดิฉันอยากให้พรรคเพื่อไทยเป็นมากกว่าพรรคที่ให้โอกาส แต่สามารถขจัดความเสี่ยงในชีวิตของพี่น้องประชาชนได้ด้วย เพื่อที่เขาเหล่านั้นจะได้ปลดล็อกศักยภาพของเขาได้เต็มที่ มีสิทธิ์มีเสียงในการที่จะพัฒนาประเทศนี้ไปด้วยกันค่ะ เราจะไม่ทิ้ง DNA เดิมของพรรคเพื่อไทย นั่นก็คือการทำนโยบายที่เราสัญญาไว้กับประชาชนให้เป็นจริงได้ เราจะทำความฝันให้เป็นความจริง เราจะทำเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ เราจะลบทุกคำสบประมาทด้วยผลงานที่ปฏิเสธไม่ได้ค่ะ DNA นี้จะยังคงอยู่กับพรรคเพื่อไทยต่อไปและพัฒนาตามยุคตามสมัยค่ะ จะมี 4 ข้อหลักๆที่สำคัญที่ คณะทีมผู้บริหารทีมใหม่ จะต้องทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในพรรคของเราอย่างชัดเจนค่ะ หนึ่งเลยคือเราจะทำ Digital Transformation อย่างเต็มรูปแบบ นำข้อมูลทุกอย่างให้อยู่ในระบบดิจิทัลเพื่อที่ว่าไม่ว่าคณะเข้ามาทำงานอย่างไรก็จะได้มีการต่อยอดและพัฒนาได้อย่างง่ายขึ้นข้อมูลสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นค่ะ 2. เราจะสร้างองค์กรแนวราบเพื่อเพิ่มการมีส่วนร่วมของทุกๆคนค่ะ ทำให้พรรคได้เกิดประสบการณ์มีการกระบวนการการตัดสินใจที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพเพื่อพี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้น 3. เราจะทำให้องค์กรพรรคเพื่อไทยของเราเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ Learning Organization ที่จะมีศูนย์ข้อมูลศูนย์วิจัยเพื่อที่จะทำการพัฒนานโยบายของเราไม่ว่าจะเป็นนโยบายทางด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเพื่อที่จะปรับใช้กับตามยุคสมัยให้ทันท่วงทีและรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของโลกได้อย่างเท่าทันค่ะ เราจะมีการฝึกอบรมศักยภาพไม่ว่าจะเป็นยุวสมาชิกหรือสมาชิกทั่วไปแบ่งพื้นที่ให้คนทั้งรุ่นใหญ่และรุ่นใหม่ได้สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแชร์ไอเดียซึ่งกันและกันเพื่อพัฒนาและเพื่อแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนได้ครอบคลุมทุกพื้นที่ค่ะ และข้อสุดท้ายนี้เป็นข้อที่สำคัญค่ะ เราจะสร้างเครือข่ายครอบครัวเพื่อไทยให้แข็งแรงและมีในทุกๆพื้นที่ของประเทศไทยเพื่อที่เราจะได้รับฟังเสียงของพี่น้องประชาชนที่สะท้อนมาของตัวเองและของครอบครัวได้อย่างชัดเจนให้มาถึงพรรคเพื่อไทยได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะจะเป็นสิ่งที่ดิฉันเองจะบอกกับตัวเองแล้วก็ทุกๆท่านของเราของพรรคเรานะคะ ว่าเรา ตายังคงดูดาว เท้ายังคงติดดิน ยืนหยัดอยู่ข้างประชาชนอย่างเข้มแข็งมั่นคง เพราะพรรคเพื่อไทยหัวใจ คือประชาชนค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแพทองธารชินวัตรค่ะ ผู้ที่จะถือธงนำพรรคเพื่อไทยนับจากนี้เป็นต้นไปนะคะงามมากนะคะท่านนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ของพรรคเพื่อไทยค่ะ